วันนี้จะมาแนะนำนะครับการดูฝากระโปรงของกระบะวีโก้แชมป์นะครับว่าของเทียมหรือของแท้นะครับ เราจะสังเกตจากตรงไหนแบบชัดเจนนะครับ สามารถควันธงได้ว่าของเทียมหรือของแท้นะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ แต่เป็นช่างเนี่ยเขา ดูตรงไหนเขาก็รู้นะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำสำหรับลูกค้าทั่วไป เราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับ ว่าของเทียมหรือของแท้นะครับ อันนี้เป็นของเทียมนะครับที่ติดรถอยู่นะครับ ประกันเขาจะให้เป็นของเทียมเพราะรถหลายปีนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาโปร่งขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ดูทางด้าน บนซ้ายมือของเรานะครับ แต่ว่าอยู่มุมขวาของตัวรถนะครับ นี่เลยนะครับ จะเขียนว่าโตโยต้านะครับ ที่มุมแถวรูแถวบริเวณนี้นะครับ อ่า มันจะเขียนว่าโตโยต้าชัดเจนเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นกาวตะเข็บเรียบร้อยสวยงามนะครับ ของแท้ เดี๋ยวเราจะมาดูของเทียมกันบ้างนะครับ ของเทียมเนี่ยก็ตามราคานะครับเพราะเกรดวัสดุของเขาก็จะต่ำลงมา ราคาก็จะถูกนะครับ แต่ว่าถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันก็สวย แต่เกรดจะต่ำนะครับ จะมีแต่รอยเบ้านะครับ ไม่มีคำว่าโตโยต้า มีแต่รอยเบ้าเฉยๆ คำว่าโตโยต้าไม่มีนะครับ อันนี้ ควันธงได้เลยว่าเป็นของเทียมนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าช่างเขาพ่นสีเก็บงานยิงกาวตะเข็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยลูกค้าทั่วไปจะดูไม่ออกนะครับ นี่งานก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับสำหรับของเทียมนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตคำว่า โตโยต้า นะครับ ถ้าไม่มีนี่คือของเทียมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปดูตรงตรงอื่นนะครับ